สวัสดีค่ะเจอกับแม่ฟ้าพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะสร้างสรรค์มาสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ค่ะนะคะท่านใดต้องการนะคะคำทำนายนะคะดูโหราศาสตร์ไทยจีนพม่าเปิดไพ่24นะคะค่าครู598 บาทนะคะ Line ID ค่ะ Master ฟ้า888นะคะเบอร์โทรค่ะ 0925190545 ค่ะนะคะเรามาเริ่มกันเลยเนาะนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่จะมีข่าวดีเข้ามานะคะเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์เลยแหละนะคะจะมีการเรียนเจรจามีการเริ่มต้นงานเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะธุรกิจนะคะบอกได้เลยเจ๊สั่งลุยค่ะนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะนะคะงานที่รอคอยนะคะตอบโจทย์เลยค่ะนะคะจะได้งานที่ดีนะคะอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะโปรโมชั่นต่างๆที่มันเคยเลื่อนมาตอนนี้ลงล็อกแล้วค่ะนะคะ มีโอกาสได้ปิดการขายนะคะปิดจ็อบใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์มีการตกลงมีการเซ็นสัญญานะคะงานก้าวหน้าดีนะคะเรื่องของเงินนะคะมีข่าวดีขึ้นมาบ้างแต่ก็ยังไม่ลอยตัวเต็มที่สักเท่าไหร่นะคะแต่เปอร์เซ็นต์นะคะต้องรอสักประมาณเดือนมีนาไปแล้วนะคะถึงจะมีนาเมษาไปแล้วนะคะถึงจะลงตัวนะคะการเซ็นสัญญาอาจจะได้มีการเซ็นสัญญาแต่เรื่องการเงินนั้นต้องรอก่อนสักระยะหนึ่งนะคะ การเงินจะได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตนเองค่ะนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนั้นนะคะดำเนินไปได้อย่างดีเลยค่ะใครที่คบหาดูใจกันมานานนะคะที่ยังไม่เคยลงล็อกกันสักทีนะคะอาจจะมีการตกลงปรงใจนะคะได้ใช้ชีวิตร่วมกันก็งานนี้แหละค่ะนะคะหากพร้อมแล้วก็สามารถนะคะเริ่มต้นได้เลยค่ะนะคะที่จะอยู่ร่วมกินกันกับคนรักคู่ครองค่ะนะคะแล้วก็ถ้าหากใครที่ยังไม่มีความรักนะคะก็จะเกิดรักครั้งใหม่นะคะเป็นรักที่นะคะดีงามพระรามสี่ค่ะนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะไม่ใช่ประเด็นค่ะนะคะไม่ใช่เรื่องประเด็นที่น่าเป็นห่วงอะไรเลยนะคะบอกได้เลยค่ะนะคะดวงดาวเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นถ้าหากไม่สบายอยู่ก็จะหายจะเจอหมอดียาดีค่ะนะคะ จะเจอยารักษาโรคที่ดีค่ะนะคะได้ยาถูกโรคกันจะว่าไปแล้วนะคะโดยรวมแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะดีงามมากๆเลยนะคะหลังจากเล่าเรื่องดาวกันแล้วเรามาดูเรื่องไพ่กันต่อเนาะนะคะว่าไพ่ของชาวราศีสิงห์จะเป็นเช่นไรเนาะนะคะโอเคค่ะมาดูกันเนาะตนุ กระดุมพระ สัจฉะพันธุบุตตะ อลิปัตนิมรณะสุภะ กัมมะลาภะวินาศนะนะคะ ตัวตนของชาวราศีสิงห์นะคะเก่งแกร่งนะคะ ผู้ที่เก่งแกร่งเช่นชาวราศีสิงห์ทำอะไรก็รอดค่ะนะคะเป็นช่วงของการจะได้เก็บเกี่ยวนะคะเก็บเกี่ยวผลบุญที่ได้สร้างมานะคะหน้าที่การงานต่างๆนะคะดีงามมากๆเลยค่ะนะคะเงินจังหวะนะคะดีค่ะนะคะคนรักคู่ครองก็ได้ดังใจหวังนะคะจะมีเรื่องเครียดมีเรื่องที่แบบจะต้อง ผิดหวังกันมั่งก็บอกได้เลยค่ะเรื่องงานที่ยังไม่ลงล็อกสักเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องรอระยะเวลาหน่อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องถ้าหากงานลงล็อกมีการเซ็นสัญญาแล้วก็คือจะต้องรอเงินอีกสัก2 เดือนนะคะ แต่โดยรวมแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์ดีงามค่ะนะคะ ดวงดีมากๆเลยค่ะนะคะ ราศีสิงห์ค่ะนะคะ ทั้งดวงดาวก็ดีนะคะ แล้วเปิดไพ่ออกมาก็สวยค่ะนะคะ ท่านใดต้องการคำพยากรณ์การส่วนบุคคลนะคะ ดูออนไลน์ค่ะนะคะ 598 บาท ทักแม่ฟ้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ